จากเมื่อช่วงปลายปี 2020 ที่ผ่านมา Apple บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีและสมาร์ทโฟน ได้มีการรื้อโปรเจกต์สำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าออกสู่ตลาด โดยหลังมีข่าวการรื้อฟื้นโครงการที่เรียกว่าโปรเจกต์ไททันขึ้นมาแล้ว Apple ก็มีข่าวที่เตรียมจะจับมือกับหลายๆแบรนด์ไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นการหารือกับเกียร์ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของเกาหลีใต้ รวมไปถึงการพูดคุยกับซัพพลายเออร์ของจีนในเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่ แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแม้แต่ที่เดียว ที่ยืนยันว่าจะมีการร่วมมืออย่างเป็นทางการกับ Apple และข่าวล่าสุดทาง DigiTimesAsia ได้ให้ข้อมูลว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา Apple ได้พูดคุยกับ Panasonic LG Samsung และ SK Innovation และจะมีการไปเยือน Toyota Motor ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลกที่ญี่ปุ่นอีกด้วย โดยรายงานก่อนหน้านี้ได้ระบุว่า Apple กำลังมีการพัฒนาเกี่ยวกับการออกแบบแบตเตอรี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง โดยมีเป้าหมายเพื่อลดต้นทุนการผลิต และให้ระยะทางวิ่งที่มากกว่าเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไปในปัจจุบัน และมีข่าวว่า Apple นั้นจะใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบโมโนเซลล์ โดยจะเป็นการบรรจุแกนแบตเตอรี่ลงไปในแพ็คแบตเตอรี่แบบตรงๆ ซึ่งจะต่างจากเทคโนโลยีแบตเตอรี่ในปัจจุบัน ที่จะมีการบรรจุแกนแบตเตอรี่ลงในโมดูลก่อน จากนั้นจึงนำโมดูลแบตเตอรี่แต่ละโมดูลไปประกอบในแพ็คแบตเตอรี่อีกที ซึ่งหากว่ากันตามจริงแล้ว รูปแบบแบตเตอรี่แบบโมโนเซลล์ของ Apple นั้นจะสามารถลดต้นทุนลงได้ แต่เรื่องของการซ่อมบำรุงและความแข็งแรงนั้นต้องรอข้อมูลที่แน่ชัดอีกครั้ง สำหรับ Apple นั้นต้องเรียกว่าเป็นมือใหม่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ และด้วยความเร็วในการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้น จึงค่อนข้างบีบบังคับให้ Apple ต้องมองหาซัพพลายเออร์ที่เชี่ยวชาญในการผลิตรถยนต์ เพราะว่าหาก Apple วิจัยและพัฒนาเองนั้นจะกินเวลานานมาก เพราะว่าขาดองค์ความรู้ด้านยานยนต์ กว่าจะสำเร็จออกมาเป็นรถยนต์ที่พอใจนั้น ค่ายอื่นอาจจะกระโดดไปอีกขั้นแล้วก็เป็นได้ และเพื่อให้รวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ การจะมองหาคู่ค้าอย่าง Toyota ซึ่งเชี่ยวชาญการผลิตรถยนต์ทุกประเภทนั้น จึงเป็นเหตุผลที่เหมาะที่ควร และเมื่อได้รถยนต์ที่มีตัวถังที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับโลกในด้านยานยนต์แล้ว บวกกับเทคโนโลยีด้านซอฟต์แวร์ของ Apple ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในระบบที่เสถียรที่สุดในโลก เมื่อทั้งสองอย่างร่วมกัน เชื่อว่าจะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าจาก Apple นั้น โดดเด่นไม่แพ้แบรนด์ระดับโลกอื่นๆอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนมากนักเกี่ยวกับโปรเจกต์ดังกล่าว ซึ่งหากมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารในครั้งต่อไป กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆ